มีผู้ใหญ่ด้วย มีผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีค่ะ
ชื่อมุฮัมมัดอิลฮัม พายิบ
โอ้จำไม่ได้หรอกยาว จำไม่ได้หรอกยาว
จำไม่ได้หรอกยาว
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เป็นเชิงอนุรักษ์ <laughs> มีคนมาขอหวยไหม ขอหวยต้นโกงกาง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้ทักทายเป็นภาษามุสลิมได้ไหมคะ
สลามอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม แปลว่าอะไรคะ
ขอความสุข
ขอความสันติจงมีแด่ท่านค่ะ
จงมีแด่ท่าน
ขอความสันติจงมีแด่ท่าน แล้วถ้าเกิดหนูจะตอบรับต้องตอบว่าอะไรคะ
วะอะลัยกุมุสสลาม
วาไรกุมุสลามค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้บังเอิญมากแนะนำตัวก่อน หนูชื่อเพี๊ยชกนกลดานะคะ
ค่ะ
เคยประกวดนางสาวไทย แล้วก็เป็นพิธีกรของช่อง 5 แล้ววันนี้หนูมาถ่ายรายการของช่อง
อ๋อ
5 ค่ะ ชื่อรายการก้าวต่อไปแดนใต้สันติสุข
ค่ะ
จะออกอากาศประมาณเดือนพฤษภาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มาถ่ายของช่อง 5 แต่ว่าอันเนี้ยแอบมาเที่ยวส่วนตัวค่ะ ท่านปลัด
ค่ะ
ของอำเภอยะหริ่งบอกว่าใกล้ๆเนี่ยมีบางปู
ค่ะ
ให้ลองมาเที่ยวดูก็เลยขับมาเจอ
ค่ะ
ต้องเรียกว่ากะเนาะกำลังเก็บสมุนไพรกันอยู่หยิบมาดูได้ไหมคะ
ค่ะ สมุนไพรอ๋อ ค่ะได้ค่ะนี่
ให้กะแนะนำก่อนว่าพวกเราเป็นใครมาจากไหนคะ
พวกเราเป็นอาสาชุมชนท่องเที่ยว และเป็นแกนนำเกี่ยวกับชุมชนศรัทธาค่ะ
ของตำบลบางปู
ค่ะ
ของตำบลบางปูทั้งหมดนั่นเองนะคะแล้ววันนี้มาเก็บอะไรคะ
ค่ะค่ะค่ะ วันนี้มารวมกันมาเก็บสมุนไพรป่าชายเลนค่ะ
ที่ถืออยู่นี่คืออะไรคะกะ
ค่ะอันนี้คือสามะงาค่ะ
สมงา
สามะงา
อ๋อแล้วมีประโยชน์อะไรคะ
ค่ะ มีประโยชน์คือเป็นนวดปวดเมื่อยแล้วก็โดนมดกัดอะไรเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราสามารถจะใช้ได้ค่ะ
ก็คือเป็นน้ำมันที่ช่วยในการนวด อันนี้ต้องเอาไปสกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปสกัดเป็นน้ำกับน้ำมันมะพร้าวมันมีทั้งหมด10อย่างอันนี้เพิ่งหาได้
ค่ะ
เพิ่งหาได้ 3 อย่าง
แค่ 3 อย่างวันนี้
อ๋อก็คือน้ำมันเนี้ยต้องใช้สมุนไพรทั้งหมด10อย่าง
มันมีหมดค่ะ
วันนี้ก้าหาได้3 อย่างแล้วเพราะฉะนั้นน้ำมันเนี้ยจะต้องมีคุณค่ามากนะตอนที่ทำเสร็จ
อย่าง 3 อย่างทั้งวันค่ะ ค่ะคุณค่า ค่ะทำสิ
ก็ถือว่าเป็นสินค้าโอท็อป
โอท็อปของชุมชนท่องเที่ยวค่ะ
ของชุมชนท่องเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสมาที่บางปูยะหริ่งปัตตานีจะต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะสั่งซื้อออนไลน์นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าหนูไม่ได้มา
ค่ะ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 ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วพืชพวกนี้จะต้องหาในเฉพาะที่ป่าชายเลนไหมคะ
ป่าชายเลนค่ะ
เท่านั้น
แล้วก็ริมหาดส่วนหนึ่ง
นี่คือปกติพวกเราแบบทำอาชีพอะไรกันคะ
หนูก็เป็นนักศึกษา
อันนี้เป็นอาจารย์เหรอคะ หรือว่าเป็น
เป็นอาค่ายการเกษียณค่ะ
อ๋อข้าราชการเกษียณ เป็นอสมแม่บ้าน กัปตันเรือ เป็นคนขับเรือก็คือรวมทุกอาชีพเลย ขอแบบหล่อๆมาออกกล้องหน่อยสิ <laughs> มีผู้ใหญ่ด้วย มีผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีค่ะ
ชื่อมุฮัมมัดอิลฮัม พายิบ
โอ้จำไม่ได้หรอกยาว จำไม่ได้หรอกยาว
จำไม่ได้หรอกยาว
นี่ก็คือเป็นเหมือนกิจกรรมที่ร่วมกันระหว่างผู้นำชุมชนด้วยชาวบ้านด้วยแล้วก็ทุกภาคส่วนเลย
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายให้กล้องหน่อยค่ะ คือจากการศึกษาข้อมูลมานะคะ
เดี๋ยวจะ ผูกเรือก่อนนะ
คุณผู้ชมที่เนี่ยที่เขาชื่อว่าบางปูเพราะว่าแต่ก่อนอาจจะมีปูดำเยอะ แล้วก็ชาวมุสลิมที่นี่ก็จะประกอบอาชีพประมงแหละเป็นหลักในสมัยแต่ก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีอาชีพค้าขายด้วย เห็นว่าที่นี่ส่วนมากขายสินค้ามือสอง
ใช่เสื้อมือสอง
เป็นอะไรคะ เอามาจากไหนอะ
มาเลย
อ๋อขายในหมู่บ้านนี้เลยเหรอคะ
ใช่ในตลาด
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เป็นเชิงอนุรักษ์ <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยกันบนเรือไหมไปขึ้นเรือเลยดีกว่า เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ จะพาไปเที่ยวไหนบ้างคะ
อ๋อตอนที่แรกจะไปที่อุโมงค์ตรงกลางก่อนนะ
อุโมงค์โกงกางก็คือเป็นจุดเช็คอิน จุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ เพราะที่นี่ ยังไม่ถึงป่าโกงกางนะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ เออสวยนี่มันมิสแกรนด์ปัตตานี เดี๋ยวสักพักเธอจะหายเข้าไปในป่าโกงกางนะคะ เออวิวดีเลิศน่ารับแสงสวยจะสวย เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก อุ้ยนี่มันเฮียหรือเปล่า ออยลี่เคยมาไหม ไม่เคยเห็นป่าชายเลนป่าโกงกางตอนเป็นเด็ก <laughs> จนตอนนี้เฒ่าแล้วเนาะ บรรยากาศมันได้มากแม่ นี่ หลังจากเมื่อกี้ที่เรานั่งเรือมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดที่เป็นเหมือนแบบจุดไฮไลท์จุดขายของเขาเลย นั่นก็คืออุโมงค์โกงกางนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นความสวยที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมาจากต้นโกงกางค่ะ ซึ่งที่นี่แหละคือป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าป่าชายเลนนี้มีอายุแบบยาวนานมาก ถ้าคนที่นี่เขาจะเรียกว่าป่าโบราณใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วคำว่าอาโละแปลว่าอะไรคะ
ล่องเรือนี่แหละ
แปลว่าร่องเรือ แล้วถ้าเราล่องไปเรื่อยๆนี่มันจะไปโผล่ที่ไหนคะ
ทะเล
ถ้าเราล่องเรือไปเรื่อยๆ ก็คือไปโผล่อ่าวปัตตานีเลย เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตของคนที่นี่ตั้งแต่สมัยก่อนก็คือเขาก็จะล่องเรือจากนี่ไปแล้วก็ไปหาปลาที่อ่าวปัตตานีแล้วก็กลับมาชุมชน และที่นี่เขาก็จะมีนี่ค่ะ นกชนิดหนึ่งที่มีอยู่เยอะมาก ก็คืออีกาดำใช่ไหมคะ มีอีกาดำแล้วก็มีอีกนกอันนึงอ่ะ มีนกกระยางขาว มีอีกาดำแล้วบางทีถ้าในคืนเดือนมืดก็จะมีหิ่งห้อยด้วย แล้วที่นี่เขาก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นมาดูหิ่งห้อยนะคะ
ตอนเย็น
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แต่ว่าพอช่วงสถานการณ์โควิดนักท่องเที่ยวอาจจะลดลง แล้วก็พอดีได้พูดคุยกับนายปลัดอำเภอที่นี่ท่านบอกว่าส่วนมากที่มาถ่ายแบบ vlog ท่องเที่ยวจะเป็นช่องต่างประเทศมาถ่ายที่นี่เนาะเราก็จะมีชาวต่างชาติเป็นมาเลสิงคโปร์นะคะ มาเที่ยวตอนที่ประเทศเปิดนะ มีคนที่ไหนบ้างคะที่มาเที่ยวที่นี่
ก็กรุงเทพต่างจังหวัดก็มีต่างประเทศ
กรุงเทพ อีสานก็มา
ใช่
ค่ะและนี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์ ความชุ่มชื่นของที่นี่ แล้วก็ต้นโกงกางที่นี่คือต้นสูงมาก คือเราอ่ะเคยไปเที่ยวป่าชายเลนเหมือนกัน แถวแกลงระยองแหลมแม่พิมพ์อะไรฝั่งนู้นอ่ะก็จะไม่ต้นสูงขนาดนี้ แล้วก็รากคือแบบยาวมาก คือบางต้นมีอายุเป็นร้อยปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่
มีคนมาขอหวยไหม
<laughs>
ขอหวยต้นโกงกางอะไรเงี้ยเพราะว่าบางต้นมีอายุเป็นร้อยปีเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีชุมชนนะคะ มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ แล้วก็ได้เรียนรู้แหล่งธรรมชาตินะคะ ที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ แล้วเขายังมีจับปูดำอยู่ไหมคะ
ปูดำนี่เขาจะลอก
มีที่ล่อให้มันมาติดใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมีปลาอะไรบ้างคะที่จับ
ส่วนมากเป็นปลากระบอก
ปลากระบอก
ใช่
มีปลาตีนไหม
ปีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ก่อนเยอะ
อ๋อน้อยลงใช่ไหมคะ มีกบมีเขียดไหมที่เนี่ย
<laughs>
อีหลีแต่บ้านเขาจะบอกว่ากินกบกินเขียด อันนี้มันเป็นน้ำทะเลกินได้ไหม
น้ำทะเล
แล้วเมื่อกี้เราเห็นก้านมะพร้าวกับออยลี่สองคนนึกว่าจระเข้แต่มีไหมมีจระเข้ไหม
ไม่มี
ไม่มี มีปลาโลมาไหม
ไม่มี
ปลาวาฬฉลาม
<laughs> ไม่มี
เพราะว่าบางไม่เคยเห็นไงบางก็เลยบอกไม่มีนะคะไปหาหอยกันค่ะ ก็คือหาหอยไปแล้ว หอยอะไร
หอยตาควาย
หอยตาควาย
ใช่
มันอร่อยเหรอ
อะไร
มันเหมือนหอยอะไรอ่ะ หอยแครงหอยนางรม
<laughs> เดี๋ยวจะหาให้ดู
บางได้เอาไวเลสของเราไปด้วย <laughs> อย่าเอาลงตมนะคะบาง ได้แล้ว แล้วบางรู้ได้ไงว่ามันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันจะเห็นนิดเดียวเอง
อันนี้คือเขาให้หาได้เขาไม่ได้เป็นแบบสัตว์อนุรักษ์ใช่ไหม
หาได้หาได้
กินได้ใช่ไหมคะ
กินได้
แล้วเขาไปทำอะไรกินอ่ะ
เนี่ยย่างอร่อยนะ
ย่างอร่อย เลิศ
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
ตอนนี้เราก็ชิลไปเรื่อยๆนะคะ ตามอุโมงค์โกงกางนั่นเองนะคะ ซึ่งยาวประมาณ 800 เมตรนะคะ นี่ผู้ร่วมทริปของเราน้องออยลี่ แล้วก็บางยานั่นเองนะคะ เป็นไกด์แล้วก็เอ้าไม่ใช้เครื่องแล้วนะ ล่าสุดแต่พายมันก็แบบ
เดี๋ยว
slow life นะคะ ชิลแล้วก็ มีสัตว์ต่างๆมากมายรอบตัวเรา อาทิเช่น น้องอีกาดำ กากา นี่แล้วก็มีเสียงเรือลำอื่นด้วยนะคะ ซึ่งทางข้างหน้าของเราต่อไปเราจะไปโผล่ที่อ่าวปัตตานีวิข้างหน้ามีนกเป็ดน้ำด้วยใช่ไหม
เอา
เรากำลังจะออกไปสู่อ่าวปัตตานีแล้วนะคะ นี่ โอ้ยมันกว้างใหญ่ไพศาลมากสุดลูกหูลูก
หิ่งห้อยก็จะมาดูแถวนี้แหละ
อ๋อ ถ้าดูหิ่งห้อยจะมาดูกันแถวนี้นะคะ สุดลูกหูลูกตามาก นั่นไง โอ้ยตื่นเต้นข้างหน้าคือทะเล นั่นไงนกกระยางสีขาว และนี่ก็คือทางออกสู่ทะเล แล้วเราก็มาถึงค่ะ อ่าวปัตตานีทางออกทะเลอ่าวไทย ทางออกทะเลอ่าวไทยค่ะ อุ้ยนู่นนกน่ารัก เค็ม <laughs> ฉันพิสูจน์แล้วมันเป็นน้ำเค็มมันเค็มอีหลีคือกินเกลือนี่ อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่บางยาพาเรามาก็คือลานไม้ไผ่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่บางพาเรามาแวะนะคะลานไม้ไผ่อันนี้มีชาวบ้านมาทำไว้เหรอคะ
ใช่ครับของชุมชน
เขาเอาไว้ทำอะไรคะ
จุดชมวิวครับ
อ๋อเป็นจุดชมวิวมาถ่ายรูปเช็คอินที่ลานไม้ไผ่นะคะนี่
ใช่
โอเค มองไปก็จะเห็นทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แล้วก็นี่คือจุดสุดท้ายนะคะที่บางยาพาเรามาแวะนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะใช่ไหมคะ เหมือนเป็นแบบว่าหญ้าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ยหญ้ากุยนะคะอ่ะก็เป็นว่าทริปนี้นะคะ ก็ฟินมากเลยคือเหมือนอาจจะไม่ได้ไปหลายที่นะ อยู่แค่ที่เดียวก็คือป่าชายเลนบางปูนะคะ แต่ว่าเราได้บรรยากาศความแบบเป็นธรรมชาติ อากาศดี บรรยากาศดี แสงดีอะไรก็ดีไปหมดนะคะ ก็ฝากด้วยสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาที่เที่ยวอยู่ตอนนี้ประเทศอาจจะไม่เปิดเที่ยวในประเทศของเราโดยเฉพาะภาคใต้นะคะใครที่ชอบภูเขาชอบทะเลชอบธรรมชาติต้องมาแล้วก็ย้ำอีกรอบนะคะว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ โดยเฉพาะตรงที่เพียรนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือปัตตานีนั่นเองนะคะ อย่างอำเภอยะหริ่งหลายคนอาจจะฟังข่าวว่ามันน่ากลัวนู่นนี่นั่น เราก็มาใช้ชีวิตปกติไม่มีอะไร ผู้คนก็มีการดำเนินชีวิตกันอย่างปกติทำมาหากินนะคะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากกันด้วยค่ะ เที่ยวเมืองไทยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ ปัตตานี ส่วนใครอยากจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ามีที่ไหนจะแนะนำนะคะ ก็มาคอมเมนต์ได้ช่วงนี้ก็จะมีแบบแฟนๆมุสลิมเยอะมากต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มากดติดตามกนกลดาชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เห็นไหมผู้คนเขาก็ใช้ชีวิตกันปกตินะคะทุกคน จับปลาอะไรคะปลากระบอก เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แน่ไม่ได้ ถ้าไม่ได้นี่เป็นเพราะอะไรคะ
เรือมันเพิ่งวิ่งเมื่อกี้
อ๋อ ปกติได้เยอะไหมคะ 2-3 โล นี่คนใจดีใจดีนะคะ นี่ เด็กๆก็น่ารัก บ๊ายบาย มาที่นี่ก็เหมือนเป็นดาวอ่ะ ก็คือฮอตนะคะเพราะไม่มีใครเข้ามา ดาเขายิ้ม เขาเรียกว่าความสุขที่เงินก็หาซื้อไม่ได้จริงๆนะคะทุกคนคือมาที่นี่รู้สึกแบบอิ่มใจเหมือนเป็นดาวอยู่กรุงเทพมีใครรู้จักดูไม่มีใครไม่มอง ฮอตฮอตสุดฮอตสุดเลยบางปูนะจุดนี้ กลับบ้านกลับได้